ได้นะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องไลฟ์ที่ ที่อ่าคอนโดตัวเองนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรทีมงานเรา มืออาชีพอยู่แล้วทางโน้นก็ทั้งแพ็คแล้วก็ทั้ง อ่า ดูดูในเรื่องของออเดอร์นะคะดูตะกร้าว่าอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ของเราจะเข้า วันนี้เรามาชิวๆไม่ไม่เป็นทางการไม่มีไม่มีอะไรแบบจะเต็มมากแค่ชิวๆกับโปร อ่าวันที่หกเดือนหก วันที่หกเดือนหกนะคะ อ๋อแม่น้องพอใจสวัสดีนะคะอยู่ในด้อมน้องสวัสดีนะคะ พี่พีเจยินดีที่ได้รู้จักนะคะสวัสดีนะคะ อ่าหลังบ้านนะคะหลังบ้านทีมทีมแอดทีมอ่าแพ็คใครเข้ามาแล้ว ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะกดเข้าจอเข้าใจหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ซันซันสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว เข้าจอเข้าใจให้แม่หน่อยค่ะห้าพันใจเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอิ้นพรีเซนเตอร์สวัสดีนะคะ พี่เป้ใช่ไหมคะคุณยูนันไลฟ์ค่ะส่งเข้าในด้อมพี่ยู เลยออกมาดูค่ะอ๋อ จะมาไลฟ์ตามกันบ่ได้นะอยู่นานมานี่นะ ก็ไม่ได้นัดเพราะว่าคิดว่ายูนานจะถ่ายไอ้นี่ไม่เสร็จ ถ่ายมีไม่เสร็จแต่เรามานึกได้อ้าวโปรหกเดือนหกเราจัดเลยดีกว่า แต่พอดีเราก็ติดแงกอยู่ที่ในการทำธุระของเราอยู่แถวเนี่ยแถวลาดพร้าวเนี่ยค่ะ อ่าดาวมาแต่ลาดพร้าวนะคะ
เอ้า พ่อ ของอันนั้นดิของมหาลัยที่เป็น
อยู่คืออนาคตของมงมิสแกรนด์ว้าวได้บ่ค่ะได้บ่เป็นตะคือบ่ สวัสดีพี่ปอเช่ค่ะ อุ้ย
ว่าหันนี้ยังเห็นวางอยู่หันอยู่เลย
สวัสดีนะคะแม่รัตนาสวัสดีพี่นินิดค่ะสวัสดีพี่ฮอปช็อปสวัสดีพี่พัฒนะคะ
นี่สิลืม
สวัสดีพี่สุวดีสวัสดีพี่ต้อมจิราพรนะคะสวัสดีพี่อ้ำ
ไม่ได้ถ่ายไว้ เมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย
สวัสดีพี่ สำอะไรเนี่ยสวัสดีแม่เสิร์ชค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
บ่แม่นอยู่ในถุงอะมัน
ของเขาปะ
แม่น
อ่าแต่ว่าพี่เซนเตอร์เขาอาบน้ำแล้วอยู่ในลุคของการชิลมากเพราะว่าเราไลฟ์ที่คอนโดเรา
ของเขา
อ่าบ่ได้ไปโรงงานบ่ได้บ่ได้มีอ่าเป็นงานวันเกิดของใครหรืองานอะไรของใครแค่มาจัดโปรวันที่หกเดือนหกเท่านั้นนะคะ
ยังวางอยู่นี่
อะไร
เรื่องใส่
อยู่ข้างข้างล่างอันนี้เหรอ
นั่น
เอาเมียนไว้เฉยๆค่ะมาแล้วก็คือต้องเก็บมันเป็นระเบียบเดี๋ยวมันจะนั่นไป เดี๋ยวอีกสักครู่จะเรียกเข้าอีกแปดนาทีเตรียมตัว สวัสดีค่ะไมมิ้นสวัสดีนะคะเขาจอเขาจะเอาหาพันใจแล้วเดี๋ยวเด้อขอเอิญพี่เซนเตอร์ขอเขามาก่อน แล้วขอสิปัก ปักไว้ก่อนบ่ ในพี่เซนเตอร์มานั่งก่อนเองขอสิปักให้ เอาไดดีอยากเห็นพี่เซนเตอร์บ่โอ้ แต่แม่อุ้มหน้าเด็กและสวยค่ะขอบคุณนะคะ เขาต้องเอิญเจ้าว่าจังไดก่อนเจ้าขึ้นยองข่อยข่อย
เกือบลืม
เลิบเจ้าแท้ พี่มามีบ่
มันสิแตกมันก็วาง
สวัสดีนะคะ
ก็มี
แล้วมันสอง
วันที่แปดมื้อนี้วันที่หก
สวัสดีค่ะ แม่ โอ้ยแม่
เออบ่ได้นะ
ฟันได สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่ แม่หลังบ้านเขาเป็นจังไหนพี่ตุ้ยสวัสดีนะคะ
สิบนาทีจะถึง
เคาะใจเคาะใจค่ะเคาะใจให้รัวๆค่ะ เคาะใจเคาะใจนะคะสวัสดีนะคะ
อืม
คือแม่แม่ยังไงก็มงน้องใจ ว้าวค่ะผู้ใดอยากเห็นมง มาจิ้มตะกร้าเลยวันนั้นนะ วันใครที่ใครอยากเห็นโชว์แบบนั้นอีก วันนั้นแม่อุ้มอ่ะ กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะสนับสนุนโชว์ยูกิแบรนด์วันที่มีขนมีชุดใหม่เห็นไหมเห็นชุดไหมที่แม่อุ้มอ่าเอาลงในอีกบ้านหนึ่งอ่ะสามชุดอ่ะสีน้ำเงินลาย ลายเสือดาว แล้วก็สีชมพูจะใส่งานไหนนั้นให้ลุ้นสีน้ำเงินเห็นไปแล้ว สีน้ำเงินเห็นไปแล้วหนึ่งงานคือวันที่แม่อุ้มจัดโชว์เต็มอ่ะ อันนั้นผลพลอยได้จากกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะเป็นผู้สนับสนุนอ่าโชว์ใครอยากเห็นอีกวันนี้มากดตะกร้าเลยให้ตะกร้าแตกตะกร้าเตียนไปเลยไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เห็นโชว์ดีๆแบบนี้ เห็นบ่สามสามชุดนั่นกาแฟอุ้มรักกระจัดไห่ด้วยนั่น สามชุดสวยๆที่จะแบบ
พฤหัส
เอ๊ะ งานไหนดีนะลายแบบนี้ลายแบบนี้มันที่ไหนดีอ่ะ
พฤหัสสิบสอง
นับกันนะลายเสือแบบนี้ที่ไหนดีอ่ะ
ว่า อ๋อ งานไหน
สาม
อ๋อคือว่าสิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดที่เซอร์เวอร์เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน เปลี่ยนได้ไหน
ห้าหกสิบ หกสอง
เพิ่นลืมเมื่อไหร่แท้ๆสิบสิบไหน ก็ว่าสิบสามป่ะ
บอกว่า
แม่อุ้มสวยน่ารักขอบคุณนะคะพี่บอยสวัสดีค่ะพี่วีสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ปุ๊กกี้ แชร์ออกไปหน่อยค่ะเคาะจอเข้าใจเคาะจอเข้าใจเคาะจอเข้าใจให้หน่อยค่ะ
อืม
ว้ายเป็นหมื่นแล้วคุณยู
อืม
คุณยูพร้อมหรือยังคะ
แป๊บหนึ่งค่ะยังไม่พร้อมค่ะ
ลายเสือใส่งานแม่พึ่ง ทุกคนอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยว ไม่ได้สปอยนะเนี่ย
เอาเอาไป
สร้างตัดผ่าเพิ่นบอกว่า ทั้งตัดทั้งขนลุกขนหัวลุกสู้สู้ ขนคิงลุกสู้สู้ พอรู้ว่าน้องยูจะใช้ชุดนี้ที่ไหน แต่เขาก็เอามาอ่า adapt ให้มันเป็นแบบทันสมัยขึ้นให้มันแตกต่างจากของชุดแม่พึ่งไหม ก็คงไว้ความเป็นเอกลักษณ์ของแม่พึ่งคือลายแต่ว่าก็ยังเป็นช่วงกางเกงเป็นท่วงทีที่แบบใส่ออกมาแล้วจะเป็นแม่พึ่ง อยากเห็นยูกิแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนแม่พึ่งแม่พึ่งต้องรอวันไหนนั้นยังไม่บอกแน่ๆเลยค่ะที่วัดทับกระดาน เจอกันแน่นอนกับยูกิมาในลุคของ ใกล้เคียงแม่พึ่งพุ่มพวงเพลง แต่เบิ่งชุดแล้วพอไปฟังเพลงพี่น้องเอ้ยสามเพลงที่เขาเลือก คนชิงลูกสู้ ชุดนี้เพลงนี้ จำได้ว่าแม่พึ่งร้องที่ โรงแรมดุสิตธานี ผู้ใดรู้ ชุดนี้ เพลงนี้ เตรียมขนชิงลูกเตรียมขนหัวลูกเตรียมน้ำตาล หงหน่วยโลด แต่ข่อยฟังข่อยเหลียวเบิ่งชุดพร้อมแต่สร้างเพิ่นตัดเพิ่นก็คือพี่แต่ว่าคุณยูอ่ะได้โทรไปขออนุญาตจากพี่เพชรแล้วนะคะ ขออนุญาตก๊อปปี้แม่พึ่งหนึ่งวัน นะคะอาจจะไม่ได้เหมือนทั้งหมดแต่ว่าก็ขออนุญาต อ่า สวมบทบาทแม่พึ่งหนึ่งวัน นะคะใครอยาก เห็นบทบาทนี้ ตามไปเป็นดูตัวเป็นๆได้ที่วัดทับกระดาน วันไหนนั้นเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีวันยังไม่แน่นอนแต่ว่าแน่นอนคือชุดนี้อ่ะพูดให้เลยว่าเคาะให้เลยนอกจากเพลงที่ประทับจิตประทับใจเราแล้วชุดนี้เพลงนี้ แม่พึ่งร้องที่ โรงแรมดุสิตธานี งานไหนงานสุดท้าย ของท่านด้วยไหมไม่แน่ใจแม่อุ้มคิดว่านะ ขนชิงลุก ขนลุกพี่น้องขนลุกข้อจ่อข้อใจมาเร็วพี่เซนเตอร์เฮาอันอันนั้นอยู่พิมพ์งานแป๊บนึงนะคะ เพลงนางร้องมานอง
ไปซื้อหนัง
ไปย้อนดู ไปย้อนดูว่าเทปเนี้ย
จะไปซื้อหนัง
บันทึกไว้แม่พึ่งร้อง ที่โรงแรมดุสิตธานีตอนนั้นแม่พึ่งออกจากโรงพยาบาลมาร้องด้วยค่ะ
พยาน
แล้วด้วยชุดเสือชุดลายเสือเนี่ย
ไปยังวัดสิริบัติ
ต้องเข้าต้อง
แล้วเพลงเพลงเนี้ย
เราซื้ออยู่
ร้องแบบจำได้คอนเสิร์ตนั้นแม่อุ้ม นี่ประมาณสิบ
ที่สอนใช้ได้อยู่ไป
อ่า ที่ปหกมหนึ่งนี่แหละประมาณเนี้ย น้ำตาไหล เบิ่งเบิ่งถ่ายทอดสดวันนั้นไม่รู้เป็นงานอะไรจำไม่ผิดเป็นงานของใคร ของ อืม
ต้องเบิ่งคลิปให้ดีนะเด้อ
ดาวอด อันเซน คือ ชีวิตชีวิตแม่พึ่งเลยค่ะ
วิชา
แล้วก็จะมีเพลงที่แบบ
หลายคน
เพลงไหนที่ร้องมาแล้วจากปีก่อนๆปีนี้ไปนับดูเลยค่ะว่าเป็นเพลงใหม่หมดเลย เป็นเพลงที่ยังไม่ได้เคยร้องแต่ละปีปีนี้เป็นปีที่สามที่อ่าน้องยูมีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีรำลึกถึงราชินีลูกทุ่ง
เรียน
พุ่มพวงดวงจันทร์
มาความ
ในวันที่อ่า
วิชานี่อันเดียว
ไหนไม่แน่ใจแต่ว่า
กลุ่มคือหยัง
กลุ่มคือกลุ่มกลุ่มใหญ่ล่ะ
ได้เจอแน่นอน
อ๋อคือเปลี่ยนไปเรื่อย
วิชาเขาเลยวิชา
อ๋อ
เรา
คือวิชานี้อยู่กลุ่มไหน
ตัดชุดมาเพื่อการนี้
จากการและอาจารย์
เราขอ
สามสี่
น้องยูก่อนจะตัดชุดน้องยูฝัน
หากลุ่ม
อันนี้เปิดมีของให้เปิดอยู่
ฝัน ปีนี้คือปีที่สามแล้ว
อยู่ที่สองของวิชา
น้องยูอธิษฐานแม่เอ้ย
หลากหากลุ่ม
ปีนี้ขั้นสิปังไปลูกปังซะเด้อ
หน้าผมขึ้นสองสามโมงแม่ครับหลากคน
ให้ลูกปังเถอะ น้องยูฝันฝันเห็นชุดแม่พึ่ง ขอก็เลยโทรไปขออนุญาตพี่เพชรเมื่อสามสองเดือนหรือสามเดือนที่แล้วอะ นานแล้วนะ โทรไปขออนุญาตพี่เพชรพี่เพชรถ้าหนูมีโอกาสได้ไปในปีที่สามในปีเนี้ย หนูขออนุญาตแต่งตัวเป็นแม่พึ่งได้ไหม
ก็อาจจะว่ามันสะดวกค่ะวิชา
พี่เพชรบอกเอาเลยชุดที่นี่มีแต่ว่าหนูจะไม่อ่า
ทำงานกับกลุ่ม
ไอใช้ชุดแม่
และ
ทำงานเป็นกลุ่ม
แต่หนูจะตัดเองแต่ขอจะแบบ
ไม่ใช่กลุ่มหมายถึงห้อง
จะขอแต่งตัวเลียนแบบแม่พึ่งได้ไหมอาจจะไม่ก๊อปปี้ทั้งหมด
สมมติอีหลาอยู่ห้องหนึ่งทับหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะหนึ่งวัน
ฮัลโหลครับ
พี่เพชรบอก ได้เลย
โอเคครับ
ได้
เดี๋ยวผมยกไปเอาได้มีค่าใช้จ่ายไหมครับ สามห้าศูนย์โอเคครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพรีเซนเตอร์ค่ะ
เพื่อกับชุดมาส่งมาเลยครับ
อ๋อ ของชุดอันนี้แน่ๆเลยว้าวบอกแล้วกับมาฮอดพี่น้องคนชิงลูก บอกแล้วกับมาฮอด เดี๋ยวยังมาปักตะกร้าบอกสู้ฟังต่ออ่ะขอสักสามหมื่นใจ
สองร้อยห้าสิบ
ว้าวเร็วๆนะมาเร็วมาวันนี้ได้กระเป๋า โอ้ยวันนี้ ได้กระเป๋าใส่ไอเนี้ยพวกแม็กบุ๊กพวกอ่าของใส่ไปเรียน ใส่เนี่ยไอที่จะไปพิมพ์ไปอะไรอย่างนี้แหละเวลาจะไปเรียนนะคะ ก็ แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าใส่สตางค์ใส่เหรียญใส่บัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอบคุณค่ะคุณแนนขอบคุณค่ะแม่ไม้ขอบคุณนะคะขอบคุณโอ้ยได้ดอกกุหลาบได้ดอกกุหลาบกุหลาบแล้วเด้อกุหลาบแล้วเด้ออยากได้อีกอยู่ เดี๋ยวนะคะให้ดู วันนี้ ซี อี โอ แบบ มากับชุดอ่าเขาเรียกอะไรจ๊ะชุดหมีหรือว่าชุดอะไรนะคะ เขาเอิ้นชุดอย่างวะ อะไรกี้เขาเอิ้นชุดอย่าง ชุดอะไรนะที่มันแบบ เป็นตัวต่อเหมือนบ้านสมัยก่อนเขาเรียกชุดหมีกันแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ด้านข้างอย่างนี้มันจะกลายเป็น คนท้องมันจะไม่มีอย่างนี้นะคะเมื่อก่อน นะคะ ดูได้อันนี้ให้ดูได้เลยอันนี้ไม่ได้แบบ อันนี้นะเราไลฟ์จากโทรศัพท์ นี่ให้ดูได้เลยว่าเห็นปะนี่ว่ามันเป็นยังไงอันนี้คือหุ่นที่แท้จริง ให้ดูนะคะจากจากเมื่อก่อน มันสิใส่ได้สุดหมีอันนี้ นี่ อันนี้นะคะเห็นไหม พอ รูปร่างเราโอเครูปร่างเราได้เราก็มั่นใจที่จะใส่อะไรก็ได้แต่กี่ใส่ก็คิดว่าเออไปฝากท้องใส่ย่ายพุ่นละจังสิ พี่ละ ไปจีเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวนี้ดู ให้ดูค่ะ นะ นะมาพรีเซนเตอร์เข้าหน่อยเลย เอาได้เลยกินมันสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะพี่เต๋อกับป้าไซ
ใส่แล้วจะคว้างสดเกินเนาะจะคว้างอาบน้ำแล้วเนาะนั่งลงนั่ง นั่งรถ
ว้าย ขอบคุณของขวัญค่ะ
นั่งลงเปิดโปรให้หน่อยเร็วนั่งลง
อืม
มาแล้วค่ะมาสดมากแบบเรียวริตีค่ะ มาแบบคักมาก สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่มาร์ทขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเข้าจอเข้าใจให้หน่อยเร็ว
หูแม่ อืม อืมกินเย็นๆก็อร่อยนะเนี่ย
บ่ต้องใส่สวยอยู่แล้วค่ะแม่นค่ะ
อยากกินกาแฟเย็นอ่ะ
มันจะนอนตอนไหน
มันหลับคือเกามือนั่นกินสองแก้วกันละ แม่ต้มน้ำหอนไหนเนี่ย
โอ้อะไรเรียกเปิดโปรให้เพื่อน
เออต้มมาก่อนเดี๋ยวจะเปิดโปรเนี่ย วันนี้วันนี้ สงสัยซี อี โออารมณ์ดีนะคะ
เจ้าของนี่เป็นโปรเจ้าของนี่นั่น
รอ
โปรวันที่หกเดือนหก
เออโปรโมชั่นเลิศมาก
วันนี้วันที่หกแล้วก็เดือนหกคือเดือนพฤษภาคม
อืม
โปรวันที่หกเดือนหกนะคะทุกคน
หกจุดหก
นั่นแหละมีอะไรไหม มีอะไรดีๆคุณยูมิคุณเป็นอะไร
six point six นะคะ มันบ่หรอ มีโยสิว่าพืชสภาอีก แม่ก็ได้
เอี้ย
มีโย
โอ้ยปวง้
โอ ย
ปวงค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
มีความป่วงนิดหน่อย แม่อุ้มยังมาอาบน้ำเด้อ
อืม
เดี๋ยวเราปักตะกร้าให้ก่อนเดี๋ยวจะได้พูดได้ เดี๋ยวเรียกตะกร้าให้ก่อน เพิ่มก่อนนะคะ ไปกันที่กาแฟนะคะ เดี๋ยว วันนี้เรามาจัดโปรกาแฟ นะเย้ตะกร้าสามกระสอบเราก็มาแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอเค แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ นะคะ
ยังไงคะวันนี้
เดี๋ยวส่งอันนี้ให้เขาก่อน
โอเค
ต้องมันต้องเอาไว้ให้เห็นอ่ะนั่นแหละอุปกรณ์เราไม่พร้อมค่ะเดี๋ยวจัดห้องไล่สดมากันนะว่ะ เราจะเราทำเป็นกาแฟเย็นก็ได้นะคะ
อย่าฟังใจน้ำแข็งเฮ็ดเป็นบ่ล่ะเบิ่งมานั่งเดี๋ยวกี้เฮ็ดดิ
นั่นเอามาส่งพี่
บ่คือแหละ
ไปเอามาสนะ เขาว่าข่อยเฮ็ดบ่คือพี่น้องถ่าเขาก่อน เขาว่าข่อยเฮ็ดบ่คือเฮ็ดบ่คือบ่คอง บ่คือล่ะเนาะคนบ่มักกินกาแฟเย็นคนมักกินกาแฟฮ้อนแหม
ต้องข่าว
อะไรครับ
ต้องข่าว
รองเท้าด้วยเหรอเอามาดูหน่อยแล้วอ๋อเดี๋ยวมันยังไม่ได้ค่อยปักอันนี้แล้วไม่ได้ไม่ได้ อ่าสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เลือกดูตะกร้าได้เลยแต่ว่ายังไม่เปิดโปรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปิด อันนี้มันเป็นตะกร้าแล้วอย่าพึ่งหรือว่าเห็นราคาเห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นยัง
มันเปิดแล้ว ก็เพิ่งยังเลยครับ
ตะกร้ามันขึ้นแล้ว ว้าว ใช่อันนี้ไหม ใช่ไหม ใช่อันนี้หรือเปล่า
เนี่ย
ใช่ไหม เห็นหรือยังคะโปรโมชั่น หกจุดหก เสร็จเตียวใช่แล้วค่ะ
ใช่เลย
ใช่แล้วนะคะ
มาแล้ว
เกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไรคะขอบคุณค่ะแม่มัดขอบคุณนะคะเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์เขาพูดค่ะมาพูดก่อนเร็วอย่าเพิ่งมา อันนี้คืออะไร
หนึ่งแถมหนึ่งราคาสองร้อยบาท
อ่า หนึ่งกระสอบ
อืม
หนึ่งกระสอบจากบาท หนึ่งกระสอบ
จากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบบาทและปกติเราขายสองร้อยนะคะแต่วันนี้ห้องบ่ขายวัน
วันนี้
มาก่อนค่ะ
นี้ หกจุดหก flash sale
ไปเลย
สองใบแดง สองใบแดง
หนึ่งแถมหนึ่งสองใบแดงค่ะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ
เท่านั้นนะคะ
จะซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็สร้างค่ะพี่น้องจะตกอยู่ที่หนึ่งกระสอบ หนึ่งใบแดงนะคะ
ค่ะแต่ว่าต้อง เปิดด้วยตัวนี้นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แค่สองใบแดง
One by one
อืมนี่ตัวเดียวนะ
ใช่ค่ะ
one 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 plus one
ใช่ค่ะ
ตะกร้าเฉพาะกิจ เฉพาะในไลฟ์นี้
ใช่ค่ะ ถึงถึง ถึง
ยี่สิบสาม ห้าเก้า
ถึงอ่า
ถึง
ห้าทุ่ม ห้าสิบเก้านาที
อืม
นะเราจะเราจะปิด เราจะปิดอ่า flash sale นี้ หกจุดหก นะคะ ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเด้อ นะคะโปรนี้ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีค่ะจัดไปค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะพรีเซนเตอร์เขากำลังมีส่งกันกาแฟ
ตุนไว้นะคะเพราะว่าจะเจออีกที เจ็ดจุดเจ็ด เลยนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ว่าไปเราอาจจะมี อ๋อ ยี่ยี่สิบเก้ามิยอมีอีกค่ะ ยี่สิบเก้ามิยอนี่ มีอีกแต่แต่ว่าอันนี้นะคะ เรา โปรนี้ของ หกจุดหก แต่ว่าวันนั้นไม่รู้จะเป็นโปรอะไรนะคะแต่ว่าโปรวันนี้คือ หนึ่ง หนึ่ง สองใบแดงโอ้ขอยเบาอยากขอยอยากมันปิวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะว้าวสุดยอดมากเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาชมตรงนี้มาลูกมาไม่ได้เพิ่นเบิ่งด้วยไหนแค่จังไหนกาแฟเย็นนะเร็ว
เดี๋ยวมันจิเฮีย เดี๋ยวเอาไปโชว์ค่ะ
เธออาบน้ำใส่ชุดนอนแล้วค่ะ เธอพร้อมจะเรียนพิเศษแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากอ่า ทีมงานเราทีมงานเราอยู่ที่โรงงาน <laughs> แต่ว่าเราก็ส่งใจถึงกันนะเตง เตงสู้ๆเด้อ นางอยู่โรงงานน่ะก็สู้ๆเด้อ จะค้นหันขึ้นฮอดเด้อขึ้นฮอดเด้อเดี๋ยววันหลังจะไปเยี่ยมนะคะ วันนี้พาน้องยูทำธุระอะไรอย่างขอบคุณค่ะทั้ง หัวใจแบบว่าแบบทั้งแบบขอบคุณนะคะกดยืนยันตะกร้าให้นุ่มหน่อยนะคะสุดๆเลยนะคะวันนี้ หกจุดหก หกจุดหก ค่ะข้อจอเข้าใจให้ด้วยแล้วก็เข้าไปดูตะกร้าได้เลยนะคะแต่วันนี้พรีเซนเตอร์ของเราปาดหอมหุ่นหุ่นพี่น้องเอ้ยหอมค่ะเขาส่งกาแฟเย็นค่ะคนนี้ชอบกินกาแฟเย็นขอบคุณนะคะแม่มาร์ทขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใช้ธาตุหนักต้องจัดค่ะอันนี้จริงค่ะนั่น ผู้ธาตุหนักบ่ค่อยคิดตุงคิดเตี้ย เธอก็จะกินอย่างนี้ค่ะถามว่านอนได้ไหมก็นอนได้
จะไลฟ์สไตล์ไหนก็เหมาะเพราะเราคืออุ้มลัค
ระวังระวังอันเนี้ยมันเปิดเอาเลย เสื้อคลุมหรือเป็นไงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สดแบบนี้หรือมือแบบนี้นะเตี๋ย คือมากินกาแฟเย็น กาแฟห่อนสิบ่แบบโล่งกว่าป่ะ หรือจังไหนหรือมากินสิเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยมันก็มากินอย่างสิ
กาแฟร้อนข้อเอาไว้จิบตอนเช้า
หนึ่งแถมหนึ่งสองใบแดงนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งสองใบแดงค่ะเราเปิดที่ตะกร้านี้นะคะ เร็วๆนะคะ ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเท่านั้น วันนี้โปร หกจุดหก จากพรีเซนเตอร์ของเรา วันนี้พรีเซนเตอร์ของเรา มาแบบชิวๆบนที่คอนโด <laughs> เราไลฟ์ที่คอนโดของเราเราไลฟ์ที่อ่าที่บ้านของเรานะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ พ่ออาจารย์เราแชทมาหาข่อย บอกกับเราเนี่ยไม่ไม่อย่างไร อ๋อ โอ้ให้ลูกให้ให้ลูกแช่นั่นของพี่สร้าง ได้ค่ะได้ได้ได้อีหลาอันคุยกับพ่อเนี่ยนะ
มือแล้ว
พอจากเราแชทมาอย่าง แล้วก็มาขอบคุณนะคะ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 ขอบคุณตะกร้า หกจุดหก วันนี้ หนึ่งหนึ่งสองใบแดงนะคะแต่ต้องคู่นี้เท่านั้นนะคะหนึ่งหนึ่งสองใบแดงนะคะ มื้อนี้เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่เพิ่นลื่นปืดลื่นปืดบ่อะไรเรียกมาเบิ่งดูลื่นปืดบ่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเคาะจอเข้าใจให้มามาเรื่อยๆแล้วก็อ่าเข้าไปจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะถึงห้าห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเท่านั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่พี่สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ วันนี้มากับความพิเศษ วันที่หกเดือนหก สั่งแล้วค่ะ ตุนได้เลยค่ะ ตุนได้เลยกักตุนได้เลยนะคะ โปรดีๆแบบนี้ เรามาจัดให้วันที่หกเดือนหกนะคะ
มาลูกมาเผามาเร็วลูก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 
มามาเร็วเร็วเร็ว
ไปออกไปลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วมาจัดต่อ สวัสดีนะคะ
อืมอ้วน
จิ้มเลยค่ะจิ้มเลย อ่าหลังบ้านคะกี่ตะกร้าร้อยตะกร้าแรกเดี๋ยวว้าวขอบคุณค่ะกีอย่างที่มีหมวกพี่หนวดว่าเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ของเราจะมาออเดิร์ฟสักหนึ่งเพลง เสียงสดๆจาก
อุ้ยบ่ไหวเป็นอันนี้
เป็นอะไรอ่ะ
ใช่นัดดี
เอาเหรออุ้ยลืมลืมข่าวพรีเซนเตอร์ของเราดังอัดตรงนี้ค่ะ ไอ้นี่ใส่ สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ